สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 16 สิงหา 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานปรับไปทั้งหมด 1 ครั้งด้วยกันค่ะ ราคาปรับลดลงอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองวันนี้นะคะ ทองแท่งขายออกอยู่ที่ 28,600 บาทค่ะ รับซื้ออยู่ที่ 28,500 บาท ส่วนทองรูปพรรณนะคะ ขายออกอยู่ที่ 29,100 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,985 บาท 36 สตางค์ค่ะ ในส่วนของ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ 1944.80 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ราคาก็ยังทรงตัวอยู่นะคะ และราคาทองคำโลกอยู่ที่ 1944.714 ลดลงอยู่ที่ 0.45% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่ 31.128 เพิ่มขึ้น 0.23% เลยทีเดียวค่ะ เรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ จะมีครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะของแต่ละร้าน ซึ่งแต่ละร้านนี้จะมีค่ากำเหน็จที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ลายนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ราคาทองคำโลกนะคะ หรือว่า spot gold มีการปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐอเมริกาที่มีการจ่ายค่าตอบแทนที่สูงขึ้นนะคะ และรวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจโลกนะคะ ซึ่งไปในทิศทางที่ดีค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ